ใบมีดโกนยิลเลตใบมีดสองคม ประสิทธิภาพสูง ด้วยการเคลือบสารคุณภาพระดับพรีเมียมตามมาตรฐานแบรนด์ยิลเลตจากสหรัฐอเมริกา กล่องสีส้มโดดเด่นราคาไม่แพง มีวางจำหน่ายแล้วตามร้านขายอุปกรณ์ทำผมใกล้บ้านท่าน หรือ add ไลน์ไปที่ @gillettebarber สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆท่านนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องช่างต้นปัตเตเลียนซิ่งนะครับ อยู่กับผมเหมือนเดิมช่างต้นนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาแนะนำและวิธีการตัดทรง side part นะครับ แต่ก่อนจะไปชมคลิปเนี่ยอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องช่างต้นปัตเตเลียนซิ่งด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับสำหรับขั้นตอนแรกนะครับ ผมก็จะทำการแบ่งผมกันก่อนทั้ง 2 ด้านเลยนะครับ โดย คลิปนี้นะครับผมจะไม่แบ่งรอบหัวนะครับ ผมจะแบ่งแค่ด้านซ้ายกับด้านขวาเท่านั้นนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ หลังจากที่เราแบ่งผมกันเสร็จแล้วนะครับ ผมก็จะใช้ฟันรองปัตเตอร์เลียนเบอร์2นะครับมาทำการไถขึ้นทรงนะครับ โดยกรอบทรงจะเท่ากับทรง undercut นะครับ ก็คือเราจะไถตรงขึ้นไปถึงตำแหน่งจุดโค้งของกะโหลกศีรษะของลูกค้านะครับ แล้วเราก็จะเผยหน้าปัตเตอร์เลียนออกนะครับ เราจะไม่โค้งขึ้นไปสุดตามรูปทรงกะโหลกนะครับ เราจะเหลือส่วนเนื้อผมไว้เพื่อรองรับผมด้านบนนะครับสำหรับการไถขึ้นทรงนะครับ เราต้องอย่าลืมว่าเราจะไถขึ้นเป็นลักษณะแนวตรง ก็คือหลังจากที่เราตัดเสร็จออกมาแล้วเนี่ย แนวผมด้านข้างจะต้องตั้งฉากขนานกับรูปทรงกะโหลกศีรษะของลูกค้านะครับ เพราะฉะนั้นเวลาไถนะครับ ตั้งหน้าปัตเตอร์เลียนให้ตรงนะครับ แล้วยกขึ้นไปให้สุดนะครับ แนวผมก็จะตั้งตรงนะครับ เราจะแนบเฉพาะช่วงตีนผมด้านล่างนะครับ แล้วตั้งหน้าปัตเตอร์เลียนตรงไถขึ้นไปให้สุดเลย หลังจากที่เราไถสร้างฐานทรงนะครับกันด้วยฟันรองปัตเตอร์เลียนเบอร์ 2 เสร็จแล้ว ผมก็จะใช้หวีใหญ่มาทำการเก็บขอบบริเวณด้านข้างนะครับ ก็จะมีแนวผมบางจุดที่มันยังล้น หรือว่ายังเหลือบแนวผมด้านล่างออกมานะครับ หรือว่าตรงจุดที่เป็นขอบเนี่ยเราก็จะใช้หวีใหญ่เก็บ โดยเวลาที่เราใช้หวีใหญ่มาเก็บขอบด้านข้างนะครับ เราจะตั้งหวีให้ชนกับแนวผมด้านล่าง ก็คือแนว guideline จะเป็นแนวเบอร์ 2 แนวฟันรองเบอร์ 2 ที่เราไถขึ้นทรงไว้นะครับ แล้วยกหวีขึ้นตรงๆนะครับ พยายามยกให้สันหวีเนี่ยหรือว่าตรงโคนหวีเนี่ย ไปเสมอกับบริเวณตรงช่วงขอบผมที่เราต้องการจะเก็บนะครับ หลังจากที่เราเก็บขอบกันเสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับ ขั้นตอนต่อไปผมก็จะใช้ปัตเตอร์เลียนเบอร์0นะครับ โดยไม่ใส่ฟันรองอะไรทั้งนั้นนะครับ เราจะไถเบอร์0สร้างเป็นแนว guideline เริ่มจากตรงจอนก่อนนะครับ เพราะว่า ผมต้องการที่จะไถจอนให้ลูกค้าเนี่ยบางๆให้เหลือเป็นลายผมบางๆนะครับ เราต้องการที่จะไถเป็นลายผมบางๆ และก็เหลือตรงส่วนด้านหน้าเนี่ยไว้กันให้เห็นเส้นชัดเจนนะครับ ก็คือตรงส่วนจอนด้านหน้าเราจะเหลือไว้ เพราะฉะนั้นเบอร์0เนี่ยเราก็จะไถเฉียงอย่างที่ทุกคนเห็นในคลิปนะครับ เฉียงลงมาด้านหลังจะสูงกว่าด้านหน้า เพราะว่าเราต้องการให้เหลือแนวผมด้าน หน้าเนี่ยไว้สำหรับกันขอบนะครับ เส้นมันจะได้เหมือนจอนยังยาวอยู่นะครับสำหรับด้านล่างนะครับ เราจะไล่เหมือน taper นะครับ เป็นสไตล์ taper fade นะครับ ก็จะไล่เป็น 3 จุดก็คือจอน2ท้ายทอย1นะครับ ส่วนท้ายทอยเนี่ยเราจะไล่ขึ้นไปต่ำๆนะครับ ไม่เกินติ่งหูนะครับ อย่างในคลิปเนี่ยลูกค้าเป็นคนที่ท้ายทอยค่อนข้างยาวนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะไม่ไปไถให้มันสั้นลงนะ เราจะไถให้มัน ยาวเหมือนเดิม เพราะว่ายิ่งสั้นเท่าไหร่ก็จะยิ่งดูเด๋อนะครับ เวลามองมาจากด้านหลังลูกค้าเนี่ยจะเด๋อไปเลย ถ้าเกิดเราไถขึ้นสูงเกินไปนะครับ หลังจากที่เราไถสร้าง guideline เบอร์0เสร็จแล้วนะครับ ผมก็จะทำการโยกตัวปรับฟันนะครับ โยกเป็นเบอร์0สไลด์ฟันนะครับ ไถขึ้นไปประมาณ 1 นิ้ว ห่างจากขอบเบอร์0นะครับประมาณ 1 นิ้ว แล้วปรับฟันเป็นเบอร์ 0.3 เพื่อมาลบขอบเบอร์0นะครับ ให้คงเหลือไว้แค่ขอบเบอร์0สไลด์ฟันเท่านั้นนะครับ เราจะทำเหมือนกันทั้ง 3 จุดเลยนะครับ ทั้งตรงจอนและก็ส่วนที่เป็นท้ายทอยนะครับ เราก็จะทำ step เดียวกันเลย ขั้นตอนต่อไปนะครับผมก็จะใช้ฟันรองปัตเตอร์เลียนเบอร์1นะครับแล้วโยกตัวปรับฟันนะครับเป็นเบอร์1สไลด์ฟันไถขึ้นไปเชื่อมกับแนวผมเบอร์2ที่เราไถขึ้นทรงไว้นะครับโดยเวลาไถนะครับจะตรงนี้สำคัญมากๆนะครับเราจะวางปัตเตอร์เลียนทีละครึ่งหน้านะครับโดยเพเยออีกฝั่งหนึ่งขึ้นเล็กน้อยเท่านั้นนะครับเราจะใช้มุมปัตเตอร์เลียนเกาะหัวลูกค้านะครับเกาะไปเรื่อยๆนะครับไถกินไปเรื่อยๆค่อยๆขยี้ไปทีละจุดนะครับส่วนการวางองศาปัตเตอร์เลียนนะครับเราจะยกตูดปัตเตอร์เลียนสูงนิดนึงเพื่อให้หน้าฟันปัตเตอร์เลียนเนี่ยแนบกับหัวลูกค้าเพราะว่าถ้าเกิดเราเอาท้องปัตเตอร์เลียนไปแนบนะครับสังเกตดูเวลาเราไถทำไมมันติดมันไม่ค่อยกินผมนะครับไถมันก็ติดตะกุกตะกักสะดุดนะครับไกลกระแทกหัวลูกค้าแรง เป็นเพราะว่าเราวางองศาปัตเตอร์เลียนไม่ถูกต้องนั่นเองเพราะฉะนั้นตั้งใจดูในคลิปให้ดีๆนะครับการวางการเผยหน้าปัตเตอร์เลียนต่างๆเนี่ยถือว่ามีประโยชน์มากๆนะครับ หลังจากที่เราไถกันด้วยฟันรองปัตเตอร์เลียนเบอร์1สไลด์ฟันเสร็จแล้วนะครับผมก็จะโยกตัวปรับฟัน ปรับขึ้นมาเป็นเบอร์1ปกตินะครับโดยไถในระดับที่ต่ำกว่าเบอร์1สไลด์ฟันนะครับคือเราจะทำงานให้เสร็จทีละจุดไปเลยนะครับเบอร์1สไลด์ฟันเสร็จแล้วก็โยกตัวปรับฟันมาเป็นเบอร์1ปกตินะครับ โดยล่นหรือว่าลดระดับความสูงลงมาคือเบอร์1เนี่ยเราจะไถต่ำกว่าเบอร์1สไลด์ฟันนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราก็จะใช้ฟันรองปัตเตอร์เลียนเบอร์ 0.5 นะครับ มาลบขอบเบอร์ 0 สไลด์ฟันนะครับ จะสังเกตเห็นว่าหลังจากที่เราไถด้วยเบอร์ 1 เสร็จแล้วนะครับ ขอบก็จะจางไปนะครับ ส่วน มันจะหายไปไหมยังไม่หายนะครับ ขอบจะยังอยู่ เพราะฉะนั้นตรงจุดนี้เนี่ยเราจะใช้ฟันรองปัตเตอร์เลียนเบอร์ 0.5 มาเก็บขอบนะครับ มาหรือว่ามาลบขอบให้มันหายไปนะครับ ใช้ 0.5 เนี่ยมาเป็นตัวเชื่อมนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ หลังจากที่เราเก็บกันด้วยเบอร์ 0.5 เสร็จแล้วนะครับ ผมก็จะใช้ปัตเตอร์เลียนตัวเล็กมากันขอบบริเวณด้านข้างนะครับ เนื่องจากปัตเตอร์เลียนตัวเล็กเนี่ยของผมนะครับ แต่งฟันมาค่อนข้างคมนะครับ เพราะฉะนั้นเวลากันนะครับ กันสำหรับเพื่อนๆที่ซื้อไปนะครับ ให้ระวังนิดนึงนะครับ ตรงส่วนที่เป็นมุมปัตเตอร์เลียนนะครับ เวลาเราใช้มุมวาดหรือว่าเข้าโค้งต่างๆเนี่ยให้เราลงน้ำหนักมือให้เบาที่สุดนะครับ เพราะว่าลูกค้าจะรู้สึกจี๊ดๆนิดนึงสำหรับปัตเตอร์เลียนกันขอบที่แต่งฟันหรือว่าเจียฟันมาบางหรือว่าคมมากๆนะครับ มุมปัตเตอร์เลียนเนี่ยลูกค้าจะรู้สึกได้เลย นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าคนที่มือหนักเนี่ย ลูกค้าอาจจะรู้สึกเจ็บหรือว่าเป็นรอยแดงๆขึ้นมาทันตาเห็นเลยก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเวลาที่เรากันขอบนะครับ ให้เราลงน้ำหนักมือเบาที่สุด หรือว่าเผื่อน้ำหนักมือด้วยนะครับ แค่วางลงเฉยๆเส้นผมก็ขาดแล้วนะครับ ไม่ต้องไปกดหรือว่าไม่ต้องไปขยี้นะครับ สำหรับการกันตรงมุมหน้าผากนะครับ เวลาเรากันตรงมุมหน้าผากเนี่ย ผมจะวางปัตเตอร์เลียนตามแนวเส้นเลย ไม่ต้องไปขยี้ให้เส้นมันใหญ่นะครับ แค่วางหน้าฟันปัตเตอร์เลียนลงไปเฉยๆ2รอบนะครับ ไปหันหน้าขึ้นบนกับหันหน้าลงด้านล่างนะครับ เส้นจะได้คมทั้งสองฝั่ง เพราะฉะนั้นแค่วางปัตเตอร์เลียนลงไปเฉยๆเนี่ย เส้นก็ใหญ่แล้วนะครับ ไม่ต้องไปขยี้ ไม่ต้องกลัวว่ามันจะไม่ใหญ่นะครับ เดี๋ยวเราจะมาลงมิดโกนกันอีกรอบหนึ่ง ส่วนหน้าผากนะครับ ผมจะกัน ไม่สูงเท่ารอยเดิมนะครับ จากในคลิปก็จะสังเกตเห็นว่าจะมีลูกผมที่มันชี้ๆออกมาของลูกค้าเนี่ย เนื่องจากรอยเดิมของเขาเนี่ยกันมาสูงนิดนึงนะครับ จริงๆแล้วหน้าผากเนี่ยเราควรจะกันเฉพาะตรงช่วงที่เป็นขนอ่อนหรือว่าลูกผมเท่านั้นนะครับ ไม่ต้องไปตัดเนื้อผมด้านบนออกเลยนะครับ เพราะว่าเวลาผมขึ้นเนี่ยมันจะไม่สวย หลังจากที่เรากันขอบด้านล่างเสร็จแล้วนะครับ ก็จะเหลือตรงจุดที่เป็น รอยบุ๋มหรือว่าเป็นจุดดำๆนะครับ ก็จะเป็นรอยพับของศีรษะลูกค้านะครับ ตรงจุดนี้เนี่ยผมจะใช้กรรไกรฟันปลานะครับ มาเก็บ เป็นบางจุดนะครับ ก็คือเก็บเฉพาะจุดที่เป็นดำๆ คือเราจะใช้กรรไกรฟันปลานะครับ มาเก็บ จุดที่เป็นหลุมดำๆนะครับ เพราะว่าเราต้องการที่จะรักษาฐานทรงนะครับ หรือว่าโครงสร้างของกรอบทรงเนี่ยไว้นะครับไม่ให้มันเป็นรอยบุ๋มหรือว่ารอยบุ๋มลงไป เราก็จะใช้กรรไกรฟันปลามาซอยให้เนื้อผมบางลงนะครับ จุดที่เป็นดำๆผมหนาๆเนี่ย พอโดนกรรไกรฟันปลาสับเข้าไปเนี่ย ก็จะสีก็จะจางลงนะครับ เราจะใช้วิธีนี้เก็บงานนะครับ หลังจากที่เราเก็บงานด้านล่างจนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นการซอยผมบริเวณด้านบนนะครับ โดยการซอยนะครับ ผมก็จะหวีผมเป๋มาฝั่งที่ลูกค้าเป๋ปกติเลยนะครับ คือเราจะซอยให้แนวผมด้านบนกับด้านข้างเนี่ยเชื่อมกันนะครับ หลังจากที่เราซอยแนวผมด้านบนกับด้านข้างเชื่อมกันแล้วนะครับ ผมก็จะมาซอยไล่ layer ด้านบนต่อ ก็คือเราจะเริ่มซอยจากด้านหลังไล่ไปด้านหน้า ซอย 3 แถวเหมือนเดิมตาม step นะครับ 1 2 3 ไล่ไปด้านหน้า โดยช่อบริเวณตรงมุมหน้าผากเราก็จะเหลือไว้มาเก็บที่หลังนะครับ เราจะซอยจากด้านข้างไปแถวตรงกลาง แถวตรงกลางก็ไปจบอีกฝั่งนึงนะครับ ก็คือเราจะซอยเชื่อมกันทั้งหัวเลย หลังจากที่เราซอยผมด้านบนจนได้ความยาวตามที่เราต้องการแล้วนะครับ ผมก็จะใช้ไดร์เนี่ยมาเป่าผมเพื่อเช็คดูว่าผมเนี่ยเป็นยังไงโอเคไหมเสมอกันหรือเปล่านะครับ แล้วหลังจากนั้นเราก็จะใช้กรรไกรฟันปลานะครับ มาซอยทีละช่อเหมือนเดิมนะครับ โดยการซอยกรรไกรฟันปลานะครับ เราก็จะซอยต่ำกลางสูง โดยต่ำของเราเนี่ยก็คือประมาณ กึ่งกลางของความยาวเส้นผมนะครับ ไล่ระดับขึ้นมาเรื่อยๆ เราจะไม่ซอยย้ำอยู่ที่เดิมนะครับ เพราะว่ากรรไกรฟันปลาถ้าเกิดเราซอยย้ำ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 เนี่ย ก็จะทำให้ผมสั้นลงได้นะครับ หลังจากที่เราซอยผมด้านบนกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นการลงมีดโกนนะครับ โดยมีดโกนที่ผมใช้วันนี้นะครับ ก็จะเป็นใบมีดโกนจากค่ายจินเลตนะครับ กล่องสีส้มราคาถูกนะครับ ซึ่งใบมีดของเขาเนี่ยผ่านการเคลือบสารคุณภาพสูง ตามมาตรฐานแบรนด์ยินเลตจากสหรัฐอเมริกานะทำให้ลดอาการระคายเคืองผิวหนังหลังจากการโกนหรือว่าการใช้มีดโกนนะครับ ลูกค้าก็จะไม่รู้สึกแสบหรือว่าคันผิวหนังหลังจากการโกนนะครับ ใบมีดบางและก็คมเฉียบนะครับทำให้เราใช้งานได้อย่างลื่นไหลไม่มีสะดุดนะครับ ยังไงก็ฝากกันไว้ด้วยนะครับสำหรับใบมีดโกนแบรนด์ยินเลตนะครับ ตัวนี้ใช้ดีนะครับ ใช้ดีราคาไม่แพงด้วยนะครับ เสร็จแล้วหน้าตาก็จะออกมาประมาณนี้นะครับสำหรับทรง side part นะครับก็คือด้านหน้าเนี่ยเราจะเป๋ไปโดยไม่ต้องยกสูงมากนะครับยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องช่างต้นปัตเตอร์เลียนซิ่งด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆและก็อย่าลืมไปติดตาม Facebook Fanpage ด้วยนะครับทรงไทยบาร์เบอร์ by ช่างต้นสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ